สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 11-17 กันยายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเอง การยึดมั่นนะคะ ในเหตุในผล ความถูกต้องมาก่อนนะคะ แล้วก็รักความยุติธรรม รักความเป็นจารีตประเพณี เรื่องของการงานนะคะ หมายถึงว่าเราต้องใช้ความรอบคอบ ใช้เหตุใช้ผลนะคะ ยึดหลักความถูกต้อง หรือว่ายึดถือธรรมเนียมปฏิบัติกฎระเบียบต่างๆ อาจจะทำให้การงานของคุณนะคะ ได้รับการอนุมัติ หรือเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็ มาช้าแต่ชัวร์แบบนั้น บางรายเกี่ยวกับปัญหาจุกจิกในเนื้องานนะคะ หรือว่าเป็นเจ้านาย คนรอบข้าง อาจจะทำให้คุณต้องตะเตรียมเอกสาร จัดการชี้แนะเพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ชาวธนูก็ต้องมีความรู้ในอาชีพสายงานที่คุณทำอยู่อย่างชัดเจน สัปดาห์นี้ก็ยังเหมาะกับท่านที่รับราชการ แพทย์พยาบาล ครูบาอาจารย์ต่างๆ เรื่องของการเงินเกี่ยวกับการวางแผนใช้จ่ายเงินนะคะ คุณก็จะมีการจัดแจงที่ดีขึ้น เป็นเหตุเป็นผล ก็ถือว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ ด้านสุขภาพ ไม่ป่วยไม่ไข้ อาจจะมีเรื่องหยุมหยิมกวนใจซะมากกว่านะคะ อาจจะทำให้ความดันขึ้น หรือเกี่ยวกับโรคหัวใจก็ต้องระวัง คนโสดสัปดาห์นี้อาจจะพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่า หรือว่าอ่อนกว่าก็ได้ คนที่มีความใจดีใจเย็นนะคะ ก็จะดึงดูด ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว การร่วมกันสร้างครอบครัว ก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ มีเหตุมีผล เอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ก็จะเคลียร์กันได้นะคะ ความรักมีความปองดอง แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ พึ่งพากันได้มากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ